เว้ยเดือดบกๆครับ
นี่เป็นไง
จัดไป
อืม
อื้อ
หวานขนาดเลย
หวานบ่
เป็นไง
ดีครับ
โอ้ย
วันนี้เราก็มาทำเมนู
เห็ดโคนครับพี่น้อง
แกงเห็ดโคนกันนะครับ นี่ครับ เห็ดโคนครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ที่ส่งมา <coughs> ให้นะครับ นี่ เราก็จะมา เริ่มลงมือทำกันเลยครับผม นี่ครับผม เราก็จะมาขูดเอา ดินออกจากขาก่อนนะครับ ขูดขูดขูดโดย พ่อครัวสุดหล่อนะครับ
เว้ยเดือดบกๆครับ
ต้องบอกเลยนะครับ คลิปนี้ เมนูนี้ มีแต่พ่อครัวนะครับ แม่ครัวไม่มีครับผม จากขูดขาเสร็จ ก็เอาลงหม้อเลยครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
นี่โอ้ย
นี่เป็นไง
จัดไป
อืม
อื้อ
หวานขนาดเลย
หวานบ่
เป็นไง อืมสุดยอดมาก
สุดยอดมาก
ส่งให้ยายพาเบิ่ง <laughs> โอ้ยเบิ่งจ้ะ
สิได้กินง่ายๆบ่
มันใหญ่ดีเด้อ
สิได้กินง่ายๆบ่พี่น้องอืม อืม
ข้าวเหนียวครับ
อืมซดเข้าไปน้ำมัน
นายฟอร์ด เอากันนะ
อืม
บ่ บ่เลย
อืม
เออ
อืม
พ่อครัวครับ
อืม
โอ้พ่อครัวสุดหล่อ
อืม อืม
มามาครับพี่น้อง
อืม
ป๊าดมึงเนี่ย
สิได้กินบ่หมู่เจ้าหั่น
ตั้งแต่หัวปีเลยครับ
อืม บ่ได้กินง่ายๆเด้อครับ สองโลพันหนึ่งพู้นเด้อนี่เด้อ้
เอ ย
อืม